สวัสดีครับทุกคน สวัสดีแฟนเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยครับ พี่น้อง พี่น้องเห็นบอตอนนี้ ตอนนี้ใครกำลังกวาดนะครับลานจอดรถบริเวณโรงแรมเดอะบอสควีนนะครับแอนแอนแอนเดี๋ยวจะพาซูมนะครับเห็นคุณนะครับนี่อันนี้คือบอสของเรานะครับ บอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เห็นไหมนะครับ ขึ้นลงมือทำทุกอย่างนะครับ
ตัวนี้ตัวหน่อยเป็นบ่ เดี๋ยวมาให้ไหม
ลงมือทำทุกอย่างนะครับ
เออหมามันหน่อยเออ
กว่าจะออกมาเป็นโรงแรม กว่าจะสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ
ดังไปจ้าง คนให้ไปอุ้มลูกคนอยู่
บอสบอยของเรานะครับเพิ่น
ไปหอดใจเลย
ลงแรง
นี่ละน้อง
ทั้งกำลังแรงกายแรงใจนะครับ แล้วก็ต่อ <laughs> เห็นว่า
บัน
เห็นบ่
บันทึกภาพบันทึกภาพก่อนก่อนโรงแรมจะเสร็จ
ใช่ไหม เห็นไหมคะทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอน อืมใส่ใจมาก ๆ เลย
อ่าโรงแรมนี้ทำด้วยใจทำด้วยใจ
ใช่ค่ะ อันนี้คือสูตรความสำเร็จ เห็นไหมนี่ บอสลงมือทำทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว บรรยากาศด้านบน บรรยากาศด้านหน้าโรงแรมนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นบขสนะครับ ข้างในนะครับเป็นบอสวิวดีบรรยากาศดีนะครับ
นี่ไง
ในส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านขามเรียงนะครับ เห็นไหมบรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศดีมากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อย ช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งยอดวิวคือหนึ่งกำลังใจนะครับพี่น้อง
ซอยซอยกันมางาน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 บ้านแล้ว
จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจอาร์ตในเด้อนะครับ
จบแล้วเดี๋ยวสิพาไปกิน
นะครับ อันนี้คือสูตรความสำเร็จนะครับ ผู้ชายต้นแบบผู้ชายตัวอย่างนะครับ ที่ทั้งขยันประหยัดอดออมนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ให้กับสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยได้เดินตามนะครับ สุดยอดมากนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ